สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ และท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนูตามโหราศาสตร์ไทยปฏิทินไทยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้เราจะทำคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของชาวราศีธนู ซึ่งเป็นการทำโดยภาพวงกว้าง พยากรณ์โดยภาพกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้ามีพลังงานที่ไม่ถูกใจนะคะ ไม่ตรงกับใจก็ขอให้ทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ แต่ถ้าเป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่ถูกกับเรา เป็นพลังงานที่เราต้องการก็ขอให้น้อมรับเข้ามาใส่ตัวไว้นะคะ เอ่อ คลิปนี้ก็ยังจะใช้ยังคงใช้หินมงคลในการควบคู่กับพลังงานนะคะ เป็นเป็นพลังงานบวกเข้ามาช่วยนะคะ เอ่อ เราจะมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูนะคะ เอ่อ ขอพลังจักรวาล พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังอานุภาพนะคะ ของชาวราศีธนู ได้โปรดส่งพลังงานบวกมายังไพ่ในการพยากรณ์ในวันนี้ด้วยนะคะ ขอพลังงานบวกให้กับชาวราศีธนูด้วยค่ะโอเค ไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูนะคะ Queen of Hearts Seven of Pentacles The Judgment The Sun King of Swords Six of Pentacles The Moon Five of Wands Prince of Swords Ace of Hearts Ace of Swords Three of Wands Queen of Pentacles The Justice ไพ่ของชาวธนูนะคะ ค่อนข้างออกมาในพลังงานบวกมากกว่านะคะ เอ่อ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะคะ คือ เอ่อ พลังงานบอกว่า Queen of Hearts เอ่อ สำหรับชาวราศีธนูที่ เป็น เอ่อ ผู้หญิงนะคะ ที่เป็นผู้หญิง ชาวราศีธนูที่เป็นผู้หญิง ช่วงในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ ถ้าใครที่แต่งงานแล้วอะนะคะ คนที่แต่งงานมีคู่แล้วก็อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ การได้บุตร หรือการได้ เอ่อ สิ่งของมีค่านะคะ สิ่งของมีค่า แต่ที่เน้นๆเลยคือ เอ่อ อาจจะมีการตั้งครรภ์นะคะ อาจจะมีการตั้งครรภ์ อาจจะมีการได้บุตรสมความปรารถนานะคะ แล้วก็ ยังมีความพึงพอใจใน ในสิ่งแวดล้อม ในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของชาวธนูนะคะ อ่า ชาวธนูโดยทั่วไปเลยในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับ ได้หลุดพ้นออกจากห้วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันตึง มัน มัน มันกระชับ มันตึงจนเกินไปในช่วงเดือนพฤษภานี้เหมือนกับ คุณได้ออกมาจาก เอ่อ ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกที่มันตึง มันเครียด มันอาจจะไม่ได้มากนะคะ มันอาจจะทำให้คุณนอยๆ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก มีความสุขไม่เต็มที่นะคะ มีความสุขไม่เต็มที่ ทำอะไรก็เหมือน เหมือนจะได้ก็ไม่ได้ เหมือนจะดีก็ยังไม่ดีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนกับคุณเห็นแสงพระอาทิตย์แล้ว คุณเป็น The Sun แล้ว คุณมองออกแล้วว่าปัญหาคุณอยู่ที่ไหนนะคะ ปัญหาคุณอยู่ตรงไหน คุณควรแก้ไขยังไง <coughs> และความรู้สึกที่คุณมีอยู่ ความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกที่มันติดอยู่กับ เอ่อ ในความคิด มันติดอยู่ใน ใน ในห้วงของความรู้สึกเก่าๆอะค่ะ เอ่อ อยากจะให้คุณขจัดมันออกไปนะคะ พลังงานลบทั้ง ทั้งหลายแหล่ที่ มันติด มาในสมันสมองเรา มันติดมาในจิตใจเรา ให้คุณทิ้งมันให้หมดนะคะ เพราะว่าชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิก เอ่อ ในเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเดือนที่คุณ จะต้อง โดดเด่น เป็นเดือนที่คุณจะต้องได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา และฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคออกมาได้ เป็นเวลาที่คุณจะเฉิดฉายหรือว่ามีตัวตนขึ้นมาในสังคม หรือในงานที่คุณทำเป็นที่ยอมรับ อ่า ถ้าท่านใดทำธุรกิจส่วนตัวก็จะเป็นช่วงเดือนที่ ภูมิใจกับผลงานหรือผู้ อ่า มีความพึงพอใจกับยอดขาย ยอด ยอดรายได้ที่ ที่กลับมาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะ ทำให้คุณมีอารมณ์ที่จะ เอ่อ ทำงานมากขึ้น แล้วก็อุปสรรคที่มันมีมาก็จะ ค่อยๆน้อยลง น้อยลงเรื่อยๆนะคะ คุณมองปัญหา คุณมองอุปสรรคเป็นเรื่องของ ความท้าทาย เป็นเรื่องของ เอ่อ การใช้ความสามารถที่จะผ่านพ้นมันไป แล้วก็ ปัญหาทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมานะคะ ทั้งหลายแหล่ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันสร้างคุณให้เติบโตขึ้นนะคะ มันสร้างคุณให้ แข็งแกร่งขึ้น มันสร้างคุณให้รู้จัก พลังอำนาจในตัวตนของคุณเองว่าคุณสามารถที่จะ บรรลุเป้าหมายได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่ ไม่ต้องได้ เอ่อ รู้สึกว่าเครียดหรือว่าต้องพึ่งพาใครมากนักนะคะ ด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถของคุณ และด้วยความที่เป็นตัวตนของคุณเอง คุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาและ อย่างรู้ซึ่งปัญหาที่มันก่อเกิดคุณตกผลึกแล้วนะคะ กับสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ยังไง มันอะไร มันทำไมแบบนี้ หรืออะไรก็ตามที่มันขัดขวางขบวนการความคิด มันขัด ขัดขวางขบวนการ เอ่อ การค้าทั้งหลายของคุณเนี่ย ถึงเดือนพฤษภาคมนี้ คุณก็จะตื่นรู้ คุณก็จะ อ๋อ โอเค มัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ คุณจะรู้สึกสัมผัสมันได้ว่า ทุกอย่างมันย่อมมีปัญหา แต่ว่าปัญหานั้นมัน มันจะไม่อยู่ คงทนถาวรเสมอไป วันหนึ่งคุณก็ก้าว ก้าว ข้ามมันได้นะคะ โดยเวลาที่คุณก้าวข้ามมันได้แล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณหลุดพ้น คุณหลุดพ้นและคุณก็เจิดจรัส ในงานที่คุณทำ เจิดจรัสในความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะคะ คุณคือ ผู้ที่กำชัยชนะไว้ในมือนะคะ และพร้อมที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะคะ ในธุรกิจธุรกรรมหรืองานต่างๆที่คุณทำ คุณเป็นพระราชาไปแล้วในความคิดความสามารถ คือปัญหาต่างๆของคุณ ชิลๆ คุณสามารถชิลได้นะคะ คือไม่จำเป็นต้องเครียด ไม่จำเป็นต้องหม่นหมองใดๆนะคะ ความรู้สึกเดิมๆที่มีอยู่ตัวตนครั้งสุดท้าย ที่รู้สึกเศร้าหมอง รู้สึกไม่พึงพอใจนะคะ รู้สึกอยากซ่อนเร้น ตรงเนี้ย ให้คุณทิ้งมันไปได้เลยนะคะ คุณไม่ต้องต่อสู้กับใคร และไม่มีใครสามารถแย่งสิ่งที่เป็นของคุณได้ อะไรที่เป็นของคุณก็ยังคงต้องเป็นของคุณต่อไป ถ้าคุณยังมีกระแสพลังบวกอยู่มากพอในตัวของคุณ ในอารมณ์ของคุณยังมีความสุข ยังมีความเบิกบานอยู่นะคะ สิ่งสิ่งไหนที่คุณปรารถนา สิ่งสิ่งนั้นคุณจะจูนติดและคุณก็จะได้รับมันนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณปรารถนาแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้แย่งชิงใครมา ไม่ได้มาด้วยความที่ไม่ซื่อสัตย์ยุติธรรม สิ่งนั้นคุณจะได้รับ เพราะใน เอ่อ ความรู้สึกลึกๆของคุณ คุณเป็นคนที่ ทำอะไรต้องทำด้วยความถูกต้อง เป็นคนที่ตรงพอสมควรนะคะ ด้วยความที่คุณพูดตรงและเป็นคนตรง คุณจึงรู้สึกว่า เอ่อ ปัญหาที่เกิดขึ้นมัน มันจึงขัดกับความรู้สึกของคุณ เพราะสิ่งที่คุณเห็นมัน มันไม่ใช่อย่างที่คุณ เอ่อ คิดว่ามันจะเป็นอะค่ะ พอมันเกิดขึ้นคุณเลยรู้สึกนอย แล้วก็รู้สึกว่า อ้อ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ยังไง แต่พอคุณตกผลึกความคิดของคุณได้นะคะ คุณก็ จะเริ่มที่จะใช้ประมวลสถานการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นๆไปได้ และในเดือนพฤษภาคมนี้เองที่คุณตกผลึกความคิดทั้งหมด และหาแนวทางการ ออกจากปัญหา และการทิ้งปัญหาปล่อยวาง การปล่อยวางและการ หยุด ทุกสิ่งอย่างที่เป็นพลังงานลบ หยุดทั้งทุกอย่างที่เป็นพลังงานลบไว้แค่ตรงนั้น แค่คุณรู้ แต่ไม่ต้อง เอ่อ โฟกัสมันนะคะ คุณรู้ว่าเป็นปัญหาแต่คุณไม่ต้องโฟกัส คุณเริ่มต้น จุดประกายนะคะ จุดประกายความคิดใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะ เอ่อ ให้ปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยหมดสิ้นไปนะคะ แล้วคุณก็จะดำเนินการต่อไปได้ เพราะว่าโอกาสที่คุณรอคอยหรือปัญหาอุปสรรคที่คุณฝ่าฟันมา มันทำให้คุณเติบโตขึ้น มันทำให้คุณมีพลังงาน และมันทำให้คุณ เป็นที่น่าเชื่อถือนะคะ แม้กระทั่งคนที่ทำการค้า ไม่ว่าจะเป็นค้าใหญ่หรือค้าเล็กนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะได้ เป็นตัวของคุณเอง คุณจะมีผลงานที่ คุณพึงพอใจ คุณจะมีรายรับที่คุณพึงพอใจนะคะ อ่า ให้คุณเลิกกังวลกับสิ่งที่ผ่านมา และในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวราศีธนูในเดือนพฤษภาคมนี้ค่อนข้างจะราบเรียบนะคะ ไม่มี เอ่อ อะไรหวือหวาหรือไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร ยัง ยังคงใช้ชีวิตความรัก ใช้การเข้าใจ เข้าอกเข้าใจและการอยู่ร่วมกันนะคะ ที่มีความเอื้ออาทรต่อกันนะคะ ปลอบประโลมซึ่งกันและกันนะคะ คุณยัง คุณยังอยู่กับความรักที่ ที่คุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นความรักที่มีความเมตตาต่อกัน เอื้ออาทรต่อกัน เพราะฉะนั้นความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ยังดีอยู่นะคะ เราจะมาดูที่หินนะคะว่า หินจะช่วยส่งเสริมเรื่องของความรัก เอ่อ เอาการงานก่อนละกันนะคะ หน้าที่การงานเป็นอย่างไรนะคะ หินบอกว่าคุณควรเติมเต็มพลังงานในตัวคุณนะคะ energy ในตัวคุณนะคะ พลังงานบวก พลังงานบวก ตัวนี้คือคริสตัลคอร์ส พลังงานสนามแม่เหล็ก พลังงานบวก คริสตัลคอร์สเป็นหินที่สามารถเติมพลังงานได้ให้กับทุกๆ ทุกๆหินทุกๆประเภท ถ้าเอามาเกี่ยวกับการดูพยากรณ์ดวงแล้ว นั่นหมายความว่าคุณสามารถเติมพลังงานให้ตัวคุณเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ให้ใครมาปลอบประโลม หรือให้ใครมาเติมพลังให้คุณ คุณเป็นพลังงานที่เยอะที่สุดในตัวตนคุณเอง และคุณยังสามารถส่งพลังงานของคุณให้กับเพื่อนร่วมงาน ให้กับลูกน้อง ให้กับคนรอบๆตัวคุณ ให้มีพลังงานที่เป็นบวกและเดินไปด้วยกันได้นะคะ คุณคือคนคนหนึ่งที่มีพลังงานสูงมากนะคะ มีพลังงานสูง อ๋อ การงานของคุณ การงานของคุณจะเจริญเติบโตและเห็นผลในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะเห็นผลชัดเจนและในอนาคตก็จะเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลงานของคุณ คุณจะได้ชื่นชมผลงานของคุณอย่างแน่นอน อ้อ สอง สอง สองตัวเลยนะคะ Green Aventurine กับ เอ่อ อ่า Cat Cat Eye นะคะ สีเขียวนะคะ ก็จะช่วยให้คุณมองเห็นหนทาง และมองออกว่าคุณจะเดินไปในทิศทางใด คุณจะลงทุนอะไรเพิ่ม หรือคุณจะ แก้ปัญหาแบบไหนในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะพบทางออกอย่างแน่นอนนะคะ บทสรุปของการงานคุณคือคาเนเรียนนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ การเติมเต็มนะคะ ความสุขที่ได้มาทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำของคุณ เกิดจากตัวคุณเองทั้งหมดทั้งสิ้น ส่วนคนที่อยู่รอบข้างคุณก็คือคนแรงสนับสนุนนะคะ ถ้าพลังงานเป็นบวกคุณก็รับไว้ แต่ถ้าคุณเจอพลังงานลบ คุณเจอคำพูดลบๆ ให้คุณสลัดทิ้งไปนะคะ อย่าเอามาใส่สมองจิตใจ อย่าเอามาเครียด อย่าเอามากดดันตัวเองนะคะ เพราะตัวคุณเองคือพระเจ้า ตัวคุณเองคือที่หนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองได้ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องอาศัย พลังงานจากใครที่จะมาเติมเต็มให้คุณได้ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุณจะผ่านพ้นทุกอย่างได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะ ในเรื่องความรักครอบครัวนะคะ คู่ครอง ในเรื่องความรักของคุณ ความรักของคุณได้โรสคอร์สนะคะ ความรักของคุณในครอบครัวหรือในคู่รักของคุณเป็นความรักที่มีความเมตตาต่อกัน มีความเอื้ออาทรต่อกัน ยิ่งรักยิ่งผูกพันนะคะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานวัน ยิ่งมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็มีความที่สนับสนุนกัน อ้า ก้อนนี้ก็ยังได้อีกนะคะ เรื่องที่สอง อนาคตอันใกล้ของคุณก็ยังแน่นแฟ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณเป็นความอบอุ่นที่แน่นแฟ้นนะคะ ที่แน่นแฟ้นแล้วก็ลงตัว คุณมองกันและกันออกเสมอ คุณรู้จักความต้องการของซึ่งกันและกัน และคุณสื่อสารกันได้อย่างไม่บกพร่องนะคะ คุณ คุณสามารถที่จะจูนกับคนรักของคุณได้อย่างดี Amethyst Amethyst เม็ดนี้ เอ่อ ก้อนนี้สวยงามมากนะคะ อยู่ที่ตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ เปิดพลังงานต่างๆด้วยตัวคุณเอง และล่วงรู้สิ่งต่างๆได้ด้วยตัวคุณเอง คุณมี เอ่อ sixth sense คุณมี เอ่อ พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจากจักรวาล คอยส่ง คอย เอ่อ ให้คุณเสมอ ให้คุณประสบความสำเร็จอยู่เสมอ ตราบใดที่คุณอารมณ์ดี ตราบใดที่คุณไม่เครียดนะคะ คุณตัว ตัว เอ่อ เมทิสเนี่ยช่วยบำบัดความเครียดและลดอาการปวดศีรษะได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำนายก็เลยหมายถึงความคิด ความเครียด ความคิดความอ่าน การจินตนาการ มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ แล้วก็คนรักของคุณ คุณสองคนใช้จินตนาการร่วมกันได้ ใช้ความคิดร่วมกันได้ เวลาใครต่าง ใครมีปัญหาก็สามารถที่จะ เอามาคุยกันแล้วสร้างให้เกิดเป็น จินตนาการที่ดีแล้วก็เดินตามจินตนาการนั้น แล้วความรักของคุณก็จะสมบูรณ์แบบครอบครัวของคุณจะอบอุ่นไปตลอดกาลนะคะ ให้คุณคิดแบบนี้เสมอ แล้วครอบครัวคุณความรักของคุณ ก็จะเป็นไป ดังที่คุณปรารถนาและคุณต้องการนะคะ ก็ได้พลังงานจากหินมาช่วยสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของพลังงานต่างๆ ก็ เดือนนี้ชาวราศีธนูค่อนข้างออกมา เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เป็นพลังงานบวก ก็ขอให้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ